สวัสดีครับ A-One Car Studio นะครับ วันนี้นะครับเรามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าของ HYUNDAI H1 แถวบางบ่อนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวผลงานการติดตั้งของร้าน เอ วัน กันเลยครับ ครับผมมาดูกันที่ฟังก์ชันแรกนะครับ จะเป็นรีโมทเดิมของรถนะครับ กดปุ่มคลายล็อก สาม ครั้งครับในการเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ครับผมมาดูที่ตัวกรนะครับกรนี้ครับจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ จะเป็นระบบดูดบนนะครับ ครับผมสวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ใส่ไว้ในช่องมือจับเดิมนะครับ ครับผมโช้คนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างแล้วนะครับ แล้วก็การร้อยสายไฟนะครับร้อยเข้าลูกยางเดิมนะครับ ไม่มีการเจาะตัวถังเพิ่มนะครับ ครับผมแล้วก็ตัวกรล่างนะครับ เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราลองปิดด้วยสวิตช์นะครับที่เราเพิ่มไว้ครับ ครับผมต่อมานะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดจากปุ่มเปิดเดิมนะครับ สวิตช์เปิดเดิมที่ฝาท้ายนะครับ เพียงแค่บีบนะครับ ไม่ต้องยกให้เปลืองแรงแล้วนะครับ ฝาท้ายเปิดให้โดยอัตโนมัติเลยครับ ครับผมเดี๋ยวดูตอนปิดนะครับ กดปุ่มคลายล็อกสามครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ เราจะไปดูกันที่คอนโซลหน้านะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูสวิตช์ที่คอนโซลหน้านะครับ เราจะมาดูกล่องพับกระจกออโต้นะครับ เวลาเรากดล็อกรถด้วยรีโมทนะครับ กระจกจะพับให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เวลาเรากดคลายล็อกด้วยรีโมทนะครับ กระจกก็จะกางออกให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวดูภายในห้องโดยสารนะครับ จะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่นะครับ เป็นสวิตช์ built-in นะครับ ครับผมถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟหรี่หน้ารถนะครับ จะมีไฟที่กับจะมีไฟที่สวิตช์ด้วยนะครับ ครับผม ลองปิดนะครับ ครับผมแล้วก็ลูกค้ารับเป็นกล่องกระจกขึ้นลงออโต้อีกหนึ่งบานนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นฝั่งคนขับนะครับ จะเป็นขึ้นลงออโต้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาดูของฝั่งผู้โดยสารนะครับ กดลงทีนึงจะเป็นออโต้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นก็เป็นออโต้เหมือนกันนะครับ ฝั่งผู้โดยสารก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ กดลงทีหนึ่งเป็นออโต้แล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับก็ออโต้เหมือนกันนะครับ ระบบ manual ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แค่กดแช่ไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปล่อยก็กระจกก็จะหยุดเหมือนกันครับ ครับผมวันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสินค้าหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆ สอบถามได้ที่เพจ AONECARSTUDIO ครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ